นะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็พี่ๆด้วยนะ วันนี้ก็จะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์แนว Warz นะครับ อย่างแรกก็คือเราเกิดมาตรงนี้เลยนะเป็นจุด spawn นะก็ค่อนข้างดีเลย มาด้านตรงนี้นะ ก็จะเป็นด้านเออโปรโมชั่นครับ เติมครั้งแรกก็เติม สี่สิบ วอลรับหมื่นเซตนะ เติมครบ ร้อยห้าสิบ วอลรับเซตนะครับ ก็หน้าตาเซตก็จะมานี้เลย นะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้าน map ต่างๆเลยนะ map ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งหนึ่ง โอ้ map อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก อันนี้ล็อกกี้นะ อันนี้ก็ market โอเค ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมาดูเซตได้เหมือนกันนะครับ โอเค ส่วนด้านตรงนี้ก็จะเป็นซื้อของต่างๆ มีทั้งยา ก็ต่างๆเลยนะ โอเค เซิร์ฟนี้ก็สั้นๆนะครับน้องๆ ก็คือแอดแอดไม่ได้มานะ ถ้าแอดมาเลยหนึ่งหนึ่งไปแล้ว ตอนก็ก็คือรีวิวแค่นี้ก่อนนะเออ ลิ้นพันนิดหน่อย